สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี สู่ทุกคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอั๋น เดี๋ยวสิพาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงข้าวเพลพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดเมนู
ตำบักหุ่ง
ปิ้งปลากับตำบักหุ่งพี่น้องปลาไปใส่หม้องก็น้อยๆอยู่นี่แหละพี่น้องไปเบิ่งในช่องน้อยๆเพิ่นเด้อถ่ายคลิปใส่ หม้องพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวให้เบิ่งปลาเอ้ย
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งปิ้งปลาก่อน
ปลาเค็งเบิ่งเฮาเฮาไปยามรอบเดียวนะอัน
แม่นพี่น้อง
พู
แถมใส่ใส่บ่เฮิงซ้ำ
เออใส่บ่หึง
ได้บักหลายๆมันหนึ่ง
แล้วก็ไปยาม ปลา
อันนี้ตัวปิ้งแล้วตัวนี้บ่ได้ปิ้งพี่น้องมันหลายละ
ปลาใหม่ ปลาใหม่ตื่นน้ำ
แล้วก็ตำบักหุ่งเฮา
กินกับตำบักหุ่ง
ตำอันนั้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีแต่เอาบักหุ่งลงเนาะ
มาพี่น้องอันนี้ตำใส่อัน กะปินำเด้น้องอันเอาใส่
ใส่เบิดบ่บักหุ่งนี่
แซ่บเลยแหละ หึพอพอก่อนใส่นี่แหละ
ย้านบ่มีคนกินผู้ใดก็ว่ากินข้าวนะ
ลายลงไปใส่มัน
อืมพี่น้อง ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาแซ่บๆหิวข้าวพอดีเจ้าหิวอยู่บ่เรากินข้าวเช้าบ่อยากหลายปานใดหั้นนะ
คือว่า
แล้วเราก็มากินข้าว
เสียมึงเบิ่ง
บ่ายบ่าย
มันยังขาดน้ำปลาแดกบ่
เป็นขาดน้ำปลาแดกใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งนิดหนึ่ง ขาดหยัง
ชิมเบิ่ง ขาดสมเนาะอืมหวานโพดกูก็ว่า
หวานโพด ที่จริงมันนัวแล้วแหละ แต่ว่ามันหั้งหวานหลายมันเลย กลบเกลื่อนกันบ่ได้
ปลาแดกอีกจักหน่อยบ่ ให้มันมีพอมีน้ำจักหน่อย
อือปลาแดกอีกจักหน่อย
รู้สึกว่ามันอยากแห้งๆ อันนั้นตรงใช่บ่
พออยู่บ่ พอละ
ปลาแดกบ่อยากขุ่นปานใด
พออยู่บ่บักนาว พอแล้วเนาะ
อือ ชิมเบิ่งอีกเบิ่ง
มันหวานโพดเพราะว่าเจ้าเอาน้ำตาลใส่หลายหลาย
เออ
เป็นจั่งใด
กูถอดปลาแดกลงไปหลายโพดบ่จัก ไปได้แล้ว
คันมันหวานโพดก็ตื่มบักหุ่งใส่อีกก็ได้แล้วก็เพิ่มน้ำปลา เอาบ่ เพราะว่าบ่หวาน เพราะว่า เพราะว่ามันหวานเลย น้ำปลาเค็มบ่หรือว่าเอาน้ำปลานิดนึง
บางนิดนึงก็ได้
ปลาแดกมันบ่อยากนัวปานใดมันก็เลย เราใส่หลายมันก็
พอแล้ว
ไปพอแล้วพี่น้อง
เขาตำในร้านเขาตำจั่งใดวะ อยากรู้รสชาติในร้าน
คือจั่งแซ่บเนาะ
อืม
เราตำคือบ่แซ่บ
ตำคือจั่งนัวคัก พอแล้ว
ตอนนี้โนมุโตะ <laughs> อยู่โนมุโตะก็หลายเลย ไปเดี๋ยวพี่น้อง
แตงมั้งใส่จาน โอ้ไหม้
<laughs>
เดี๋ยวถ่ายคลิป ไป
ใส่จานปะ
ตักใส่จานอาจารย์มาก่อน
เอาจานอีกหนึ่งเนาะ
อืมอาจารย์หั่นแหละ
แล้วก็เอาปลาใส่ข้างๆ
ถั่วเด้คือสิคัก
ตำบักถั่วบ่
อืม นั่นแหละ อืมก่อน
ใส่ผักอ่อน
อ่า เออๆเอาผักใส่ทางข้างก็ได้ ผักบุ้ง
น้ำเกลือบ่ได้นี่บ่แม่นใส่
ปลาอยากไหม้เนี่ยจักหน่อยหนึ่ง ไป จมออกไป
ไป ไปใส่น้ำเกลือบ่ไปแม่นของผม
เออ
ไปกินอยู่ไส
กินอยู่นี่
กินนี่ได้ซะ
มันจังสะอาดแน่อยู่พุ่นมันเหมียนคองเบิด
อืม ไปก่อน
เฮ้ยกดละเด้อ
อืมมา
สบายดีเด้อพี่น้อง
เออเจ้าก็มากินดูเจ้าก็มา
โดนแล้วนี่บ่ได้กินปลาเค็ง
โอ้ปิ่งมีแต่ปิ่งปลาเค็งเลยเนาะ
ปอโถ่ ตัวนี้ได้งาม
ไปเนี่ยขอจะปัน
สบายดีเด้อพี่น้องมามามา
สบายดี
มาพี่น้อง
กินข้าวเพลนำกัน
ไปบ้านมาพี่มามายับเขา
อาหาร
มามามา
แซ่บ
ยับเขาเบาเบาให้ได้
กินปิ้งปลา ใหม่ๆนี่แซ่บได้นี่
มาดูว่ามาพี่กินปิ่งปลาเค็งนะ
ปิ้งปลาเค็งตำบักหุ่ง
เอ้
อืมผักบง
มาดูว่า
กับผักบง
ปลามันถึงกินค้างเฮือนเด้อเนาะพี่น้อง
<laughs>
อืมเจ้าบ่กินมาหรอวะ
บ่ได้ไปไกล
อ้าวจะหน่อยนะบ่าวหายเลยค่ะ
บ่ได้กินพวกมันฮ้อนนี่ อื้อหือ
น้ำไหลขึ้นมาหอด
ถือดีขนาดเด้อเนาะหน่อย
ที่ได้กบหมักพริกเด้พวกงาม
ท่วมบาดเดียวก็ตายเด้อบ่
อืมเนี่ยมันตายได้นะพวกนั้นกกหมักพริกคืออ่ะ
อ่ะ
อืม
อ๋อ
ถ้ามันบกไว้ก็บ่ตาย
อืมมันบ่ไปกับสิบ่ตาย
มาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะอันนี้แบบนี้เขาจะคือสีอา
อืม
เนาะ
อืม
มันนี่เนาะ
มันเนาะ
อืม
อืม
ประมาณแต่ว่าเดือนเก้า
ตำบักหุ่งมันอยาก ออกหวานนิดหน่อย
<laughs> เดี๋ยวน้ำตาลหลาย
นะ ใช่น้ำตาลน้อยผม
อืมบ่ได้กินโดนนะบัด
ตำบักหุ่งหวานเลยเด้
จ้ะ
มันหวานเป็นว่าหวานน้ำตาล
ไปสับไปเลี้ยงงัว
อืมมันแหละเนาะ
พ่อมึง
อีพ่อเอาควายไปพุ่นบ่
อืม
ปลาทีเดียว
กวดไป
คันฝนบ่ตกไข่ตีเนาะ มันจังบ่ถ่วม ส่ำนี้แหละ
ส่วนคือเก่าของบ้านนี้เด้
พอดี
อืมบ้านนี่ก็ยามยามนี่
บ้านนี้น้ำอยู่ดุมพู ตอนเช้าค่ะ
บ้านนี่ก็จำนี่ก็บ่ได้ตก
โอ
เออ
บ่ได้ตก
้
มายามเช้าแล้วเข่งเข่งมายามเช้ารถมีน้ำเต็ม
มาตอนเพลเอ้ยมายามเช้า แล้วยามมื้อแลงยามมื้อแลงน้ำขึ้นเต็มพัง
อืม
เต็มพังแล้วก็
บ้านนี่เห็น
มื้อเช้ามาก็เต็ม
น้ำยังอยู่ลุ่มไหลน้ำเตะ
อืม
ไล่กระทงมาเมื่อคืนนะ
อืมไปเลย
ฝนบ่ตกอ่ะ
บ่มันจังสีนี่แหละ
อืมมันเถอะ
พอดีแต่พอดีไปตะม่วนค่ะ ฝนบ่ตก
หาสวมอยู่บ่น่ะ
เขาก็เฮ็ด เป็นหมอ
อยู่บ่ไหว
ปลาเค็งนี่กะบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
อืม โอ้แซ่บเนาะปลาเค็งเนาะมันมันแห้ง ตัวน้อยๆก็มัน
อืม
จะได้อย่างเดียวตำบักหุ่งหวาน
ก็อืมน้ำตาลหลายโพด
แซ่บเนาะ
มันจะถึกแต่ปลาเค็งเนาะ ถึกแต่ปลาเค็งอดีตร้อน
อืมงามแฮะ มองโปะว่าเธอจะประเทศหมดละ
ปลาแนวอื่นบ่มีบ่
<coughs> หาแนวอื่นมันบ่ได้มันดอดปลาคอ
ถึงว่านี่
หลอดจะได้มองใหญ่นะ
ปลา
เออมองหน่อย
ปลาปลาอันนั้นมันบ่ได้มันก็บ่ถือปลาเค็งมันได้กว่าหมู่
มันแพร่พันธุ์ดีนะ
อืม
ๆปลาปากมันบ่หลายเนาะ
มันทน
อืมบ่ได้
ปลาเค็งมันทน น้ำน้ำไม่เดียวมันก็บ่ตาย
ปลานี่ก็มันๆเด้
ปลาข่อ มันบ่
พ่อก็สิมาแหล้วยามมันน่ะ
เดือนเก้าเนาะ
อืม เดือนเก้า โอ้เดือนสิบแต่ได้เดือนมื้อนี้ มื้อนี้เป็นเดือนสิบอะ
เดือนสิบแล้ว
ออกไม่ค่ำนั่งอืม
เดือนเก้าสากล
อืม มันน่ากิน
อืมปลาเค็งในจานตัวนึงสองตัวมันเห็นได้เลยเอาเขามา อืมเด็ดอยู่
สีแดงๆพยายามอีกลายไปจังเนาะ
อืม
ถือ
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้เบิดเพียงส่ำนี้ละเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี สู่ทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชมน้องอันจนจบคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดี